สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ เรามาชมเหรียญขอบกระบอก <coughs> นะครับ ซึ่งเป็นจุดพิจารณาอีกอย่างหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่า เอ่อ เป็นเหรียญคณาจารย์นะครับที่งดงามนะครับ อันนั้นก็คือเหรียญนี่ครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นขอบกระบอกนะครับนี่ครับเอกลักษณ์ของขอบกระบอกอย่างที่เคยเรียนไปเห็นไหมครับพี่น้องครับจะมีขอบสองข้าง นะครับขอบสองข้างเสมอกันเพราะว่าเกิดจากการอัดกระแทกนะฮะตัดนะฮะโลหะแล้วก็อัดกระแทก นะครับ อัดก๊อปปี้กระแทกเข้าไปโดยมีกระบอกที่เป็น โลหะนะครับเหล็กนะครับเหล็กที่แข็งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะอัดออกมาจะมีทำให้สองข้างนี้มีความเสมอกันเห็นไหมครับ <coughs> เสมอกันไปหมดเลยเห็นไหมฮะ มีความเรียบเสมอ นะครับ มีความเรียบเสมอพี่น้องที่รักครับ มีความเรียบเสมอนะครับ เห็นไหมครับมีความเรียบเสมอเห็นไหมฮะ <coughs> และที่ตาม <coughs> ที่ตามมาอีกอย่างคืออะไรครับที่ตามมาอีกอย่างก็คือของขอบกระบอกก็คืออะไร ก็คือห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนะฮะ สีของ นะครับห่วงนะครับโลหะจะต้องเหมือนกับของเหรียญนะครับ ห่วงเชื่อมเห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ <coughs> หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่น้องครับ เนื้อทองแดงนะฮะ สองสี่หกหกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ฮะเห็นไหมครับ มีความงดงามนะครับ นี่คือด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับถ้าเราลองลงกล้องเราก็จะเห็นพุทธศิลป์ความงดงามนี่ฮะ นี่ครับ ลักษณะห่วงเชื่อมนะครับลักษณะพุทธศิลป์ต่างๆเห็นไหมครับงดงามมาก นี่ เอกลักษณ์ต่างๆนะครับ สวยงามมากอันนี้คือขอบกระบอกเห็นไหมครับพี่น้องครับ ขอบกระบอก จะเสมอกันทั้งสองข้างนี่ฮะ นี่ครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ เหรียญของท่าน เห็นไหมฮะ สวยงาม สองสี่หกหกนะครับผม งดงาม สวยไหมครับพี่น้องที่รักครับนี่ครับหลวงปู่ศุขนะฮะเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม โฟกัสที่ขอบกระบอกนะครับผมได้เรียนรู้กันนะพี่น้องครับ